ห้ามาสนุกกันเลยจ้ะ ว่ามาสนุกกันเลย ดูเนี่ยทำท่าแบบนี้ ทำท่าแบบโขกไหม ทำท่าแบบโขกแบบนี้เออนี่ไหม เอาได้เลย หนึ่งสอง สี่เออเยอะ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  เออเออเออ โอ้มเยอะ ไม่นะเพื่อนไม่นะเซนฟันโดนกินอะไรแล้ว โดนซอมบี้เบียดไปแล้ว ไม่ไม่ไม่จะกินฉันมันจะกินฉันแล้ว ไม่ไม่เออเออใช่ปะ เออ แต่สมา ในวันเนี้ยไม่จะโดนกัดสิเราจะไม่ตายแล้วไม่ไม่ไอ้วะ ไม่ฉันไม่กัดแล้วไม่ ไม่ฉันไม่โดนกัดเราก็ไงเออเออ เออ โอ้ยฉันดูแลหลังโอ้ยฉันมีปืนไงฉันมีปืน ฉันมีปืน นี่ยิงปืน ดีนะ เอือ ยังไม่ตาย ยิงหัวมันทีนี้สิยิงหัวมันสิ เอือ ไปหน้าเลย ถือดาบกว่าฉันเอาดาบมาไม่กลัวใครหรอก
อะไร
มาเจอฉันหน่อยซอมบี้ เจอพลังฉันหน่อย ข้ายิงปืนข้าถือดาบ จิ้มหำเลยจิ้มหำ เออ โอ้ย ทำไมมันมีมากเกินไป ทำไมมันติดเชื้อจัง เออ ติดนี่เลย ชิมเลยซอมบี้ตัวนี้ แกต้องตาย ทิมสมองมัน ทิมมัน นิมยังไม่ตาย เจอนี่ไปหน่อยเปิ้ล ตูมอุ้ยมันยังไม่ตาย จิ้มดิจิ้มปาก จิ้มปากเลย จี้หัวใจเลย ยิกเออ เว้ยช่วยฉันด้วยวิ่งหนีกว่าซอมบี้บุกมาแล้วมีคนรอดชีวิตไหม ว้ายช่วยฉันด้วยว้าไม่โดนซอมบี้กินตายแน่ๆคนมีผู้รอดชีวิตด้วยโอเคเราให้คนมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ยิงซอมบี้เลย โอเคเราต้องรอก่อนคือใจสมองสมองสมองไม่สมองบ้าสมองพูดว่าสมองเลยเนี่ยกระโดดเตะลังกาเลยว่าไม่เอ้ยว่าโดนซอมบี้กัน เออเออป้อมปราการช่วยด้วย ไปช่วยมันเลยไปช่วยผู้รอดชีวิตมาแล้วไปเปิดประตู เอ็ก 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 ไปเปิด ไปได้แล้ว อืม มีผู้รอดชีวิตไอ้กระบองเพชรไปกว่า ไปกว่าไปกว่าเออไปกว่าไอ้กระบองเพชรช่วยฉันด้วย โอ๊ยยังมาถีบฉันแม่เนี่ยโอ๊ยขอโทษที น้ำมาใหม่ เฮ้สว่างเลยห้าปี ปีประตูแมง สมสบี เย่ เย่ สมาง มาไม่กลัวแกหรอก เจอนั้นเจออาเปจีหน่อยเป็นไง อาเปจี เย่ อือ เอือ เยอะเยอะ เบื่อ ว้า ฮ่าฮ่าฮ่าฉันละเอาล่ะนี่ก็คือเคสตาลิ ยิงซอมบี้มัน เคสตาลิตี้ยิงมัน เคสตาลิเคสตาลิตี้จากกันมัน อือ เอ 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 เออ เอ้ยเก เอ โอ้ยไม่ งั้นเจอบิสงั้นเจอ เออเอาเอาเอา ทิ้งเลยฉะนั้น ไม่ไม่เป็นไรหรอก ด้านเจอ ปืนวิชายง่ายเอาที่แก นั่นเจอปืนวิชายเป็นไง ปิวจู เอือดมเต็มเต็มเลยตูม ยิงมัน อย่าเออเออไอ้โพดไม่นะไอ้โพดตายแล้วเกิดมาแล้ว ไอ้ตัวนั้นมันหายไปไหน มันเยอะ มันตายไปแล้วว่าไอ้ง่าไอ้ยา ไอ้ เย้ เฮ้รถยิงมันยิงได้เลยใช่ฉันต้อง เอาละท่านไม่เป็นไรครับเราจะยิงเอง ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ต้องห่วง ยิงเองพวกเรายิงเองได้ครับ ไอ้ซอมบี้นั่งโง่ นี่แน่ไอ้ซอมบี้ เออ เออเออตัวตัวฉัน เออเออ ยั่ว เกลือ ยั่วควาย ยิงมันยิงกระเทกอื้อ กึกกึก กึก กึกกึก รถถังมันได้การแล้ว แล้วต้องใช้ระเบิดและ ระเบิดแก้วน้ำตาอีก เอาอะ ยิงมัน ตอนนี้ เราปลอดภัยแล้ว เรายิงไอ้ ผีเสื้อ ได้มันหายไปแล้วทุกคนกลับมาเป็นปกติแล้วเย้เย้เย้แต่